ก่อนที่เราจะไปบอกว่าเราได้กำไรเท่าไหร่ต่อจิตอีกนิดนึงวันนี้ใครได้ฟังตรงนี้คุณจะ get มากแล้วคุณจะประสบความสำเร็จเร็วมาก ใครที่คิดผิดว่าอุ้ยหนูลงของมาแม่ตอนแรกหนูไปลงของหนูไปคิดคำนวณว่าหนูได้กำไรเท่าไหร่ขอโทษใหม่ไปเริ่มจิตใหม่ขอโทษนะลูกนะที่แม่เป็นวางจิตหนูว่าแม่ จะได้กำไรกี่บาทกี่บาทกี่บาทต่อชิ้นแม่ขอโทษนะลูกนะแม่ปล่อยจิตใหม่นะลูกจากนี้ไปเราจะสร้างคุณค่าดีๆให้กับผู้คนไปด้วยกันนะลูกนะหนูเก่งมากหนูออกฤทธิ์ออกเดชช่วยเหลือผู้คนมากมายมหาศาลลูกเอ้ยใครได้ใช้หนูโคตรโคตรโคตรโชคดีมากเลยลูกลูกสุดยอดลูกทรงพลังลูกเก่งสุดๆเลยไปค้ำไปคูณพ่อแม่หนูนะลูกนะเรียกพ่อเรียกแม่ที่แท้จริงมารับหนูไปนะลูกและพาพี่พาน้องออกไปให้หมดนะลูกสินค้าแม่มีอะไรกวาดไปเลยลูกพี่น้องหนูทั้งนั้นพากันไปยกโขงยกครอบครัวยก family ยกโคตรไปเลยลูก สั่งสินค้าเนี่ยสั่งจิตตัวเราสั่งจิตสินค้าเคลียร์จิตใหม่ เห็นไหมหลังจากนั้นเราเพิ่มไปเลยเนี่ยอย่างที่ครูบอกพอเราสั่งจิตปั๊บเรารู้แล้วว่าเฮ้ยเราให้อะไรแล้วก็สั่งสินค้าต่อสั่งจิตสิน